คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กับน้องเล็กสายชลนะครับ แล้วก็น้องบ๊อบบี้นะครับเรียกว่าเป็นนายแบบ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่อาจารย์อยากจะแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องเล็กครับ
โอ้โหครับคุณผู้ชมต้องลองครับคือตัวนี้ดีจริงๆครับผมลองกับตัวเองแล้วว่ามันดีเพราะว่า
เสริมสมรรถภาพทางเพศด้วย
ใช่ครับผม
แล้วกินแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ กินแล้วรู้สึกว่ามันคึกครับผมเหมือนช้างครับผมไม่ใช่ม้ากระทืบโลงช้างกระทืบโลงครับ
แล้วบ๊อบปกติมีเวลามีเซ็กนี่กินอาหารเสริมถ้าได้อาหารเสริมดีๆสักหนึ่งตัวเนี่ยและสามารถแข็งตัวได้ตลอดเวลาเนี่ยจะรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีครับ เพราะว่าปกติผมก็ไม่เคยทานอาหารเสริมแต่ก็ถ้าลองตรงนี้ก็น่าจะดีครับ
แล้ว อยากให้ทุกคนได้ลองนะเหมือนกับน้องบ๊อบนะครับแล้วก็น้องเล็กสายชลครับวันนี้จะทำ ice bucket กันครับท้าใครดีครับน้องเล็กครับ
ผมขอท้าคุณโก้ พีรวิทย์ครับผมกับคุณโอมจิระ
ว่าจะต้องมาลาก ice bucket กันนะครับแล้วจากสองวันก็ช็อตในวันนี้นะเป็นช็อตที่เรียกว่าทุกคนถามหาเพราะว่าเล็กสายชลนั้นได้หายไปเป็นเวลาเกือบเป็นปีผลงานเราเล็กสายชลไม่ได้มีผลงานมานานขนาดไหนครับ
อ๋อได้เป็นปีกว่าแล้วครับ
ประมาณกี่ปีนะอีกทีหนึ่งดิ
1 ปีครับ
เท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับ
พี่เหลือผมคนเดียว
โอเคแค่นี้แหละพอแล้ว